ข่าวเช้าประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 อรุณสวัสดิ์เช้าวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 สรุปข่าวเด่นรอบเช้าในประเทศ ทั้งสถานการณ์การเมืองที่น่าจับตา ความตึงเครียดชายแดนไทยกัมพูชา สภาพอากาศ ราคาทอง และความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้น นายกแพทองธาร เข้าแจงศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ ชี้ชะตาคดีคลิปเสียงฮุนเซน
ประเด็นการเมืองที่ร้อนแรงที่สุดในเช้านี้ คือการที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี มีกำหนดเข้าให้การต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีคลิปเสียงสนทนา ที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ประธานองคมนตรีกัมพูชา ซึ่งอาจกระทบต่อความมั่นคงของชาติ โดยศาลมีกำหนดไต่สวนพยานในเวลา 10:30 น.สื่อมวลชนทุกแขนงต่างจับจ้องว่า นายกรัฐมนตรีจะเดินทางมาด้วยตนเองหรือไม่ ท่ามกลางกระแสข่าวก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการลาประชุมคณะรัฐมนตรีติดต่อกัน2 สัปดาห์ ซึ่งทำให้เกิดการคาดการณ์ทางการเมืองต่างๆ นานา ขณะที่วันนี้ยังตรงกับวันคล้ายวันเกิดของนางสาวแพทองธารอีกด้วย ทั้งนี้ผลการไต่สวนในวันนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจส่งผลต่อทิศทางการเมืองของประเทศในอนาคต
สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังคงตึงเครียด
ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะในพื้นที่ปราสาทตาควาย ยังคงเป็นที่น่ากังวล หลังจากมีเหตุการณ์ระเบิดและพบทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่อง รายงานจากกองทัพภาคที่ 2 ระบุว่ายังคงมีการยั่วยุจากฝั่งกัมพูชา และล่าสุดมีการเผชิญหน้าระหว่างทหารกัมพูชา กับคณะผู้สังเกตการณ์ 8 ชาติอาเซียน ที่ฝ่ายไทยนำลงพื้นที่ สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประชาชนในพื้นที่ชายแดนกว่า 7.7 แสนคนใน 7 จังหวัด โดยมีบ้านเรือนเสียหายกว่า 700 หลัง และประชาชนบางส่วนยังคงต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งให้ความช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบ
เศรษฐกิจราคาทองคำเปิดตลาดคงที่ ตลาดหุ้นจับตาการเมือง
ราคาทองคำ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาซื้อขายทองคำแท่งในประเทศเช้านี้ ครั้งที่ 1 โดยราคายังคงที่จากราคาปิดเมื่อวานนี้ ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 51,450 บาท ขายออกบาทละ 51,550 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,522.68 บาท ขายออกบาทละ 50,250 บาท ตลาดหุ้นไทย ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวานนี้ 20 สค ปิดที่ 1,248.13 จุด เพิ่มขึ้น 12.37 จุด เพิ่ม 1.00% ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 127.12 ล้านบาท สำหรับแนวโน้มในวันนี้ นักวิเคราะห์คาดว่า ตลาดยังคงมีความผันผวน โดยมีปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตาคือ สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศ โดยเฉพาะคดีของนายกรัฐมนตรี ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน
ทั่วไทยยังมีฝนฟ้าคะนอง กทมเจอฝนหนัก
กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล คาดว่าจะมีพายุฝนฟ้าคะนองรุนแรง อุณหภูมิสูงสุดประมาณ 33 องศาเซลเซียส และต่ำสุด 26 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้
อาชญากรรมและข่าวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ
โจรใช้เชือกรัดคอแม่ค้าชิงทรัพย์ เกิดเหตุอุกอาจ คนร้ายใช้เชือกรัดคอแม่ค้าเพื่อชิงทรัพย์ในตลาดแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี คาร์บอมใต้ผื่น เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดรถยนต์ คาร์บอม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ส่งผลให้เจ้าหน้าที่อสได้รับบาดเจ็บ 3 นาย พบ 20 ศพในวัดพระบาทน้ำพุ สังคมให้ความสนใจกรณีการค้นพบร่างผู้เสียชีวิต 20 ร่าง ถูกดองเก็บไว้ในวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งกำลังมีการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับการสร้างสถานพยาบาลโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ กดติดตาม กดไลค์ และแชร์กันด้วยนะคะ